กองทัพเรือไทยในวันนี้ ต้องบอกว่ากำลังอยู่บนทางแยกครั้งสำคัญเลยครับ ที่จะตัดสินอนาคตความมั่นคงทางทะเลของประเทศเรา ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันครับว่า วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของกองทัพเรือกำลังเจอกับความท้าทายอะไรอยู่ และเส้นทางข้างหน้าควรจะเป็นอย่างไร คือวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้เนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่เส้นทางที่จะไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะมีอุปสรรคสำคัญรออยู่เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อจำกัดด้านงบประมาณ ไปจนถึงความคาดหวังของสังคมที่เปลี่ยนไปในยุคปัจจุบัน และเพื่อหาคำตอบให้กับความท้าทายเหล่านี้นะครับ บางทีบทเรียนที่ดีที่สุดก็อาจจะอยู่ไม่ไกลตัวเราเลย อยู่ที่เพื่อนบ้านของเรานี่เองครับ เราจะมาดูกันว่ากองทัพเรือในอาเซียนแต่ละประเทศ เขาวางยุทธศาสตร์ของตัวเองกันยังไง แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากพวกเขาได้บ้าง เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย โดยเริ่มจากการทำความเข้าใจแก่นของวิสัยทัศน์ยุคใหม่ของกองทัพเรือไทยกันก่อนเลยครับ หัวใจของยุทธศาสตร์ใหม่ทั้งหมดนี้ สรุปได้อยู่ในวลีสั้นๆ แต่ทรงพลังมากๆเลยครับ คือคำว่า กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่น ซึ่งมันสะท้อนความพยายามที่จะสร้างความไว้วางใจจากสาธารณชนขึ้นมาใหม่อย่างจริงจัง ท่ามกลางยุคสมัยที่ทุกการใช้จ่ายงบประมาณ ถูกจับตามองอย่างเข้มข้น คำนี้เลยไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆ นะครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์เชิงรุกที่ต้องการสื่อสารกับประชาชนโดยตรงเลยว่า ภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไป จะต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ และคุ้มค่าที่สุด เพื่อตอบคำถามของสังคมให้ได้อย่างชัดเจนครับ พอมาดูในมิติทางภูมิศาสตร์นะครับ วิสัยทัศน์นี้มีชื่อเรียกว่า ยุทธศาสตร์สองมหาสมุทรครับ คือภาพมันใหญ่มาก ลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศไทยเรามีทะเลสองฝั่ง ด้านอ่าวไทยก็เชื่อมกับมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนด้านทะเลอันดามันก็ออกสู่มหาสมุทรอินเดีย ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าสำคัญของโลก การจะขยายขีดความสามารถให้ครอบคลุมทั้งสองฝั่งได้เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายสุดๆ เลยครับ เอาล่ะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูโลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างดีกว่าครับ ว่าความท้าทายที่ขวางทางยุทธศาสตร์นี้อยู่ มันคืออะไรกันแน่ ก็แน่นอนละครับว่าวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น มันก็ต้องมาพร้อมกับต้นทุนมหาศาลคำถามตัวโตๆที่ตามมาก็คือ ด้วยทรัพยากรและงบประมาณที่เรามีอยู่อย่างจำกัดในตอนนี้ ความฝันนี้มันจะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนกัน นี่แหละครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่บนจอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท คือมูลค่าประเมินของแผนพัฒนากองทัพให้ทันสมัยในระยะ สิบสี่ ปีข้างหน้า ซึ่งก็รวมโครงการใหญ่ ๆ อย่างเรือฟริเกต และเรือดำน้ำลำใหม่เข้าไปด้วยครับ ตัวเลขมหาศาลเมื่อกี้นี้ มันชี้ให้เห็นถึงปัญหาคลาสสิกเลยครับ ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างเป้าหมายและทรัพยากร ถ้าจะพูดได้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับเรามีความฝันอยากจะไปให้ถึงดวงจันทร์ แต่เรามีเชื้อเพลิงในกระเป๋า พอแค่บินรอบโลกเท่านั้นเองครับ แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ ทางออกหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ การหันไปมองรอบๆตัวเรานี่แหละครับ ไปดูว่าเพื่อนบ้านในภูมิภาคเขาทำกันยังไง ซึ่งแต่ละประเทศก็มีบทเรียนที่น่าสนใจแตกต่างกันไปเลยครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตารางนี้กันครับ นี่คือภาพรวมที่น่าสนใจมาก เราจะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนสุดๆเลยครับ เริ่มที่สิงคโปร์ก่อนเลย ประเทศเล็กๆ แต่งบประมาณไม่เล็กนะครับ แถมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาเน้นคุณภาพเหนือปริมาณชัดเจนมาก คือยอมจ่ายแพงเพื่อเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ทีนี้ข้ามมาดูอินโดนีเซียบ้าง ประเทศเขาเป็นหมู่เกาะมหึมา โจทย์ของเขาคือการปกป้องอธิปไตยในน่านน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล เลยเน้นสร้างกองเรือที่หลากหลาย ส่วนมาเลเซีย อันนี้น่าสนใจ จะเห็นว่าโดนจำกัดงบประมาณอย่างหนัก ทำให้ต้องปรับแผนครั้งใหญ่ เหลือแค่ fifteen to fiveคือลดจำนวนแบบเรือลงเพื่อให้บริหารจัดการง่ายขึ้น สุดท้ายคือเวียดนามครับ นี่ก็เป็นอีกโมเดลที่น่าศึกษามาก เขามองภัยคุกคามชัดเจน เลยเน้นยุทธศาสตร์แบบไม่สมมาตร คือใช้เรือดำน้ำและเรือรบขนาดเล็กแต่ทันสมัย เพื่อถ่วงดุลกับมหาอำนาจ จะเห็นว่าแต่ละประเทศมีโจทย์และคำตอบที่ต่างกันไปตามบริบทของตัวเองเลยค่ะ บทเรียนพวกนี้มีค่ามากสำหรับไทยเลยนะครับ จากสิงคโปร์เราได้เรียนรู้ว่าเทคโนโลยีล้ำสมัย มันเป็นเหมือนตัวคูณพลังรบได้จริง ๆ บทเรียนจากอินโดนีเซียก็เป็นเหมือนคำเตือนให้ระวังว่า การมีเรือหลายแบบเกินไป อาจกลายเป็นฝันร้ายด้านการซ่อมบำรุง ส่วนกรณีของมาเลเซีย นี่คือบทเรียนราคาแพงเรื่องความโปร่งใสในการบริหารจัดการโครงการใหญ่ ๆ เลยครับ และสุดท้าย เวียดนามสอนให้เรารู้ว่า ถ้าเรารู้ว่าศัตรูของเราคือใคร เราจะใช้เงินทุกบาทได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โอเคครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวม เห็นปัญหา และได้บทเรียนจากเพื่อนบ้านมาแล้ว คำถามสำคัญต่อไปก็คือ แล้วเราจะเดินไปทางไหนต่อ เรามาลองดูกันครับว่ามันมีทางออกอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้าง จากบทเรียนทั้งหมดนี้ครับ สามารถสังเคราะห์ออกมาเป็นแนวทาง สี่ ข้อเพื่อลดช่องว่างนั้นได้ หนึ่ง คือสร้างกองเรือแบบ fit for purpose ครับ พูดง่ายๆ คือไม่ต้องมีแต่เรือรบราคาแพงสุดๆ ทั้งหมด แต่ให้แบ่งเป็น สอง ส่วน คือมีกองเรือรบสมรรถนะสูงจริง ๆ แค่ไม่กี่ลำ ไว้สำหรับภารกิจป้องปรามโดยเฉพาะ แล้วก็มีกองเรืออเนกประสงค์ขนาดใหญ่กว่าสำหรับภารกิจทั่วไป อย่างการลาดตระเวน แบบนี้จะคุ้มค่ากว่าเยอะ สอง. เร่งพัฒนาขีดความสามารถด้านดิจิทัล หรือที่เรียกว่า Network Centric Warfare ครับ คือการทำให้เรือทุกลำ อากาศยานและศูนย์บัญชาการ เชื่อมต่อเป็นเครือข่ายเดียวกันหมด แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้แบบเรียลไทม์ทำให้ตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำขึ้นมาก สาม. สร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนในประเทศครับ โดยใช้นโยบายที่เรียกว่า offset policy หรือพูดง่ายๆว่าซื้อของแถมความรู้ คือถ้าเราจะซื้อเรือจากต่างชาติ ก็ต้องมีข้อตกลงให้เขาถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เรา สามารถซ่อมบำรุงหรือสร้างชิ้นส่วนเองได้ในอนาคต เพื่อลดการพึ่งพาเขาในระยะยาว และ สี่ ยกระดับบทบาทผู้นำในภูมิภาคครับ โดยการเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกร่วมกับนานาชาติในภารกิจรูปแบบใหม่ๆ เช่นการต่อต้านการประมงผิดกฎหมาย การปราบโจรสลัด หรือการบรรเทาภัยพิบัติ ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อใจและความร่วมมือในระดับภูมิภาคได้เป็นอย่างดีเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ โจทย์ใหญ่ที่แท้จริงของกองทัพเรือไทย อาจจะไม่ใช่แค่การมีเรือลำใหม่ที่ใหญ่ที่สุด หรือทันสมัยที่สุด แต่มันคือการเลือกยุทธศาสตร์ที่ใช่ ที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศเราจริง ๆ เพื่อที่จะสร้างกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นได้จริง ซึ่งคำตอบของคำถามนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตความมั่นคงทางทะเลของไทยไปอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยทีเดียว